အားလုံးမင်္ဂလာပါကျော်တို့ဒီနေ့ကတော့ကျော်တို့ Urban Trump ဘန်ကောက်မှာစင်ကြယ်ဘလိုဝယ်လဲဆိုတာကိုဘာရောက်ဗီဒီယိုတင်ပေးပါမယ်ဖြစ်ပါတယ်ဒါပထမဆုံးဗီဒီယိုဆိုတော့ကျော်တို့ဒီမိုက်တက်ထားပဲမယ်မိုက်ကအဲရာလေးကြောင့်ကျွန်တော် DJI မိုက်ကအတန်ဝင်ဝါဘူးဗောနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်စားတန်းတော့ထိုးပြီးတော့လုပ်ပေးထားပါတယ်အဲစိတ်ဝင်စားမယ်လို့ထင်ပါတယ်ကျော်တို့စင်ကြယ်ဘလိုဝယ်လဲဘလိုမျိုးဒီလုပ်လဲဆိုတာကိုကြည့်လို့ရအောင်တင်ပေးလိုက်ပါတယ် so အလုံးမဲ let's go

ย well. ้อนคาไมเสยก็ร้องเรียทอดเรียกโอ้ใช่หรือเปล่าชิกี้ย ัแค่เราคคียนมีดออใหญ่เนาะตอนตอนคนแรกเนี่ยขาดนรเนี่ยเยคนแรกเนี่สาิดิบดิต้องเ่นนเราเดาขาให่

เป็นเป็นอ๋อริวะเป็นยังไงยากเลเป็นยูกเรอเอเป็นยาเยอยู่ิวขนานีะเฮ้ยเราจะสับไปเขมไปเข้าไ なさるほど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 な n るほどなさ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 るほどな a るほどなさるほどなさるどなさるほなるほどなさるほど n さるほどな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 さるほど

อันนี้ตรงอันนี้ตรงเพราะแต่ไม่ง่ายฮ่าฮ่าฮ่าใช่เลยแต่ยากแหละครูสิบห้าสิบห้าปีแล้ว

อัญญายาแท้แท้ละเหรอไม่รู้จะมารู้เปล่าไอ้เราจะค่อยเอาอ่ะอ๋อนี่ใส่กันเข้าหมดกันไปหมดเลยครับหมดเลยอัญญายาเอามาตะบะเอามาตะบะขึ้นมาอย่างนี้ไปไหนล่ะอ่าใช่แล้วเอาทีนี้โปรเซสเรซิเทเชเรบัสเอ่อโอเดลที่ทาบอ่ะที่ปาลีครับเอาเอาแบบนี้ถูกป่ะพอพอแล้วไอ้มันก็ผิดไปหมด50 9ก็ตักอันนี้นี่ได้ครับขออีกอีกเยสเอาจ้ะบัตรส่องหน่อยครับ

Nei. Like

That's right